ไหนนะโมอะไรลุกดิกอะเหล็กไหลหรือเปล่า เฮ้ย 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 มันดุกดิกอะ เฮ้ยขยับเองได้มายากลหรือเปล่า เป็นมายเป็นมายากลหรือเปล่านะโม
อุ้ย
นะโมดูดิ
ไม่เห็นพ่อเอารูปมือไว้ข้างหน้าแสดงว่ามันเป็นแม่เหล็กไง
เฮ้ยอะไรเนี่ยเหล็กไหลหรือเปล่า
แม่เหล็ก
ไม่เหล็กก็ไม่ใช่เหล็กไหลเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยนะโมลองปล่อยมันดิ มันจะเดินได้ไหม ลองปล่อยดิมันเดินดุกดิกดุกดิกใหญ่เลยอะ ไหนไหนเฮ้ยเอ้ยเอ้ยหมุนใหญ่เลยอะเกิดอะไรขึ้น
พ่อทำอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ
ให้มดทำมันไม่ได้อะ มดขอลองสักบ้าง
ฮะเกิดอะไรขึ้น
มันน่าจะมีแม่เหล็กนะ
แล้วมันดุกดิกอะทำไมมันดุกดิกอะ
ก็มันมีแม่เหล็ก
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยหมุนใหญ่เลย
มันมันขยับตามมือพ่ออะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
อันเนี้ยมือพ่ออยู่นี่ มันขยับอะไร
ขอดูมือหน่อย
นี่ไง
มีแม่เหล็ก
โอ้ย เล่นอันนี้ต้องระวังนะครับ ห้ามเอาใส่ปากเด็ดขาดรู้ไหม
เราจะไปดูดลำไส้ในคอ
ใช่ติดคอแล้วก็ติดลำไส้ออกไม่ได้ต้องผ่าตัดเลย
วิ ดูดกันดูสิ
อันตรายถึงชีวิต เออเพราะฉะนั้นเวลาเวลาจะเล่นไอ้พวกเนี้ย ต้องเป็นเด็กโตนิดนึง ถ้าเป็นเด็กอย่างนโมก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย
นี่ แม่นี่ดูสิ
นี่พ่อทำงี้ พ่อทำงี้
นี่นี่เลยนะ
อ่ามันเป็นขั้วไงมันมีขั้วเหนือขั้วใต้ไงเนี่ยถ้ากำมืออย่างนี้นะไม่มีใครรู้เลย เฮ้ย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 หมุนโอ้ย
เสียงดังอ่ะ
ไม่ให้เห็นแต่มันก็ยังมีแรงออกมาได้เห็นไหม เออมายากลได้เลยอ่ะ
คาถา มันคาถาเลยอ่ะ
คาถาเลยเหรอ เวทมนต์เหรอ เมื่อกี้นี้เอาไว้ใต้โต๊ะจ้ะขนาดใต้โต๊ะมันยังมีแรงเนี่ยโต๊ะเราหนาอย่างนี้มันยังมีแรงแบบทะลุทะลวงได้เลย นี่ เฮ้ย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  มันมีแบบกลมด้วยนะต้องระวังนะ แบบกลม
ให้พี่รับกลมใช่ไหม
ใช่
โอ้ยลองเอามา วิ โอ้ย ทำได้ไหม
ไม่ได้มันไม่ไปด้วยกัน
โอ้
นี่เล่นต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะถึงจะปลอดภัย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เพราะว่าถ้าเกิด เผลอให้เล่นคนเดียวแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าปาก
แม่พ่อลองดึงสิ
อันนี้มันมีขั้วไหมกลมๆเนี่ยไหนไหนเอากลมๆมาดิ เพราะเราจะลองหันหันอีกด้านหนึ่งอ๋อมันมีขั้วเหมือนกันนะโมแม่เหล็กกลมก็มีขั้ว
อืม
พอหมุนอีกด้านแล้วมันจะผลักเลยอะ เนี่ยอันกลมอันกลมก็พอหมุน พอหมุนมันก็จะแบบไม่ไม่ใช่ขั้วของมันละเนี่ยมันจะผลักเลยเห็นไหม เมื่อกี้เนี้ย มันจะผลักออกเลยอะ
บิดท่า
ก็ใส่ข้างบนได้
นี่ไง ไปแล้วนี่ นี่ นี่ เมื่อกี้หมุนเลยอ่ะนี่ไง
โอ้ย
ทั้งสองอันโอ้ <laughs> ตั้งหนึ่งอันใช่ไหม
โอ้โห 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 โอ้ โอ้โห
นโมมีคาถาด้วย
คาถาอะไร นี่มันมาหาพ่อแล้วเนี่ย อยู่ต้องไกลมันมาหาพ่อแล้วอ่ะ
หักกัน
หักยัง
หักเลย
เพราะว่ามันขั้วเดียวกันไง
ผักบุ้ง
แต่ว่ามันจะมันจะพยายามหมุนไงมันจะพยายามหมุนให้มันมันไปเป็นคนละขั้วมันจะได้ดูดกันไง
ตกเลย
เฮ้ยมันไปทางเดียวกันไหม
เฮ้ย
จริงๆจริงๆถ้าเกิดเราวางงี้ วางไว้เฉยห่างๆกันอะ มันจะไปทางหันไปทางไหนลองดูสิ เหมือนเข็มทิศไหม
เหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอันนี้ออกห่างๆอ่ะน้ำโมลองโมลอง โมเห็น อันนี้มัน โมลองหมุนไปทางอื่นนี่ค่อยๆหมุนไปทางอื่น
อ๋อไม่
ลองเอามือหมุนไปทางอื่น นี่ไงเป็นเป็นเข็มทิศด้วย มันเป็นเข็มทิศได้ด้วย
ขอให้เป็นภาคใต้ เอา
ทิศใต้ทิศขั้วขั้วใต้ขั้วเหนือเห็นไหม
อืม
มันเป็นขั้วใต้ขั้วเหนือนี่แหละเดี๋ยวคอยดูนะมันจะมาหยุดมันจะมาหยุดที่ด้านนี้ ด้านเดิม ปึ้งนี่ไงมันเป็นเข็มทิศ
จริงเหรอ
จริง
ถามแค่ไม่เล็กหน่อย
แม่เหล็กมันจะเป็นเข็มทิศได้ เพราะมันจะหันไปทางขั้วเหนือกับขั้วโลกใต้ไง ใช่ไหม
ใช่
เหมือนที่เราทำเข็มทิศอะ
อุ๊ย ให้มันไม่หมุนอ่ะโอ้
โอเคเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเอาแม่เหล็กไปเก็บก่อนเนาะ
โอเค
จะได้ไม่อันตราย
เก็บไว้แบบนี้
อ่าเก็บไว้ด้วยกันสิอ่า
โอ้ย
อ่าโอเค
โอเค
อ่า
หนูชอบเก็บไว้
โอเค
ที่มันเป็นลูก
สนุกสนุกไหมสนุกไหม
ครับ สนุก
สนุกโอเคบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย